ธนาคารใหญ่ที่สุดในอังกฤษ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักร ประกาศปลดพนักงาน สามพัน คน โอ้ รุนแรงนะเนี่ย สามพัน คนนี่นะฮะเป็นอยู่กลุ่มพนักงานที่ อยู่ในข่ายจะต้องปลดออกให้ได้ด้วยอีกซะด้วยซ้ำไป เหตุผลอะไรถึงปลดหนักปลดมือขนาดนี้เนี่ยนะครับ ธนาคารที่มีชื่อว่า Lloyds Bank นะครับ Lloyds Bank เนี่ยนะครับเป็นธนาคารชั้นนำระดับโลก และเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษด้วยนะฮะมีอายุนามระดับว่าเป็นตำนานของธนาคารของอังกฤษด้วยเนี่ยได้เปิดเผยคืนที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้ธนาคารลอยด์ที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของอังกฤษจะต้องปลดพนักงานครั้งใหญ่ และจำนวนพนักงานที่จะปลดครั้งใหญ่นี้ก็ถูกเปิดตัวเลขออกมาแล้ว สามพัน คนนะครับ สามพัน คนเนี่ยนะฮะทีนี้พอเรามาดูรายละเอียดเราจะพบงี้ครับว่า สามพัน คนที่ธนาคารใหญ่ที่สุดในอังกฤษจะปลดพนักงานออกในครั้งนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่างสุด ทำไมต้องเป็นอย่างนี้รู้ไหมฮะเพราะว่าเป็นกลุ่มพนักงานที่อยู่ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่างสุด ที่เขาพิจารณาแล้วว่าประเมินผลการทำงาน ประเมินผลการปฏิบัติงาน ปรากฏว่าต่ำกว่ามาตรฐานต่ำกว่าเกณฑ์ และก็ไม่เป็นไปตามประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานให้กับธนาคาร หนัก อย่างเงี้ยหนัก แสดงว่าเหลือเชื่อนะฮะมีพนักงานตั้ง สามพัน คนนะฮะที่ทำงานไม่ขยันขันแข็งไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่เป็นไปตามมาตรฐานไม่ผ่านเกณฑ์ในการพิจารณาของฝ่ายทรัพยากรบุคคล เยอะทีเดียวนะครับ และในจำนวนตรงนี้คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มล่างสุด ขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มล่างสุดยังมีตั้ง สามพัน คนนะฮะ ท่านประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของธนาคาร Lloyds Bank นะครับในชาลีนันเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยนะครับว่าคือในจำนวน สามพัน คนเนี่ยเอาครึ่งหนึ่งนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย คนใน สามพัน คนตรงเนี้ย มีทางรอดอยู่สองทาง ถ้าไม่ปรับปรุงการทำงานและวัดผลต่อเนี่ยนะฮะคุณถูกปลดออกอย่างแน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่ถ้าปรับปรุงนะฮะทำผลงานเสร็จแล้วก็วัดกันอีกรอบ ถ้ายังไม่ถึงอีกปลดออกอีกครับ แต่ถ้าถึงแล้วก็ยังคงต้องทำงานต่อไปนะฮะเนี่ยครับถึงได้บอกว่าโอ้โหธนาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอังกฤษเนี่ยตัดสินใจใช้ใช้นโยบายแบบนี้กันเลยนะฮะคือจริงๆเนี่ยต้องยอมรับครับว่าไม่เพียงแค่ว่าเขาจะปลดพนักงานถึง สามพัน คนครั้งใหญ่เท่านั้น ธนาคาร Lloyds Bank ยังบอกไปเลยนะครับว่าจะปิด ปิดสาขาของธนาคาร Lloyds Bank ที่อยู่ในสหราชอาณาจักรทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหก แห่งโอ้โห ปลดทั้งคนปิดทั้งสาขาลดต้นทุนครั้งใหญ่ เหตุผลหนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคหรือลูกค้าของธนาคาร Lloyds Bank ก็ดีนะครับเขาหันไปใช้ระบบ digital banking ของธนาคารที่พัฒนาขึ้นมาไว้แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้พฤติกรรมก็คงจะเหมือนคนไทยหรือว่าเหมือนทั่วโลกกันเลยนะครับสะดวกสบายนะครับคล่องตัวไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องเข้า เอ ที เอ็ม ไม่ต้องกด เอ ที เอ็ม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยทำให้ตอนนี้สิ่งที่ธนาคารจำเป็นจะต้องลดต้นทุนต่อไปเรื่อยๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่ไม่ทำงานให้เป็นไปตามมาตรฐานของธนาคารนะครับ ธนาคารของ Lloyds Bank เนี่ยนะครับ Financial Times ซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ในอังกฤษนี่นะครับเขาก็ยังเปิดเผยเลยนะครับว่าคือปัจจุบันเนี่ยอาชีพของการเป็นพนักงานธนาคารในอังกฤษหรือในสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่มีความไม่แน่นอนและความเสี่ยงสูงอยู่ตลอดเวลาในยุคที่เป็นแบบ digital banking และในยุคที่ตอนนี้ปรากฏว่าการแข่งขันทางเทคโนโลยีของธนาคารมันสูงและรุนแรงอย่างมากๆไม่นับรวมเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจนส่งผลให้รายได้ดอกเบี้ยของธนาคารนั้นชะลอตัวลงนะฮะเนี่ยก็เลยทำให้แบบ วัดอัตรา turnover หรือที่เรียกกันว่าอัตราที่ในแต่ละปีธนาคารนะครับ Lloyds Bank เนี่ยมีการปลดหรือว่าพนักงานตัดสินใจลาออกเนี่ยแต่ละปีเนี่ยประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตรงนี้เองถามว่ามันก็ยังเป็นอัตราที่ปกติ ถ้าไม่นับกรณีที่พิเศษอย่างเงี้ยคือมีการปลดตัดลดค่าใช้จ่ายอย่างฉับพลันทันด่วนที่เกิดขึ้นกับธนาคาร Lloyds Bank แต่ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็แสดงว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยธุรกิจธนาคารเนี่ยนับวันเนี่ยเราจะไม่เห็นสาขาที่มองได้ด้วยสายตาเห็นเปล่าเนี่ยนะครับจะไม่มีอีกต่อไปมันจะหายไปเรื่อยๆเลยนะฮะการมาถึงเทคโนโลยีที่ทำให้ต่อไปนี้การเปิดสาขาของธนาคารนั้นหรือใช้บริการของธนาคารนั้นอยู่ในมือถือตลอดเวลานะฮะเปรียบเสมือนว่าการมีหนึ่งธนาคารในอดีตตอนนี้กลับแยกแตกตัวออกมาเป็นธนาคารใน mobile banking เนี่ยไม่รู้ตั้งกี่ล้านเครื่องนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคธนาคารในปัจจุบันวันนี้ไปดิจิทัลกันหมดเรียบร้อยผมถึงถามว่าครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมเนี่ยไปกดตังเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเมื่อไหร่ จำรหัส เอ ที เอ็ม กันยังได้อยู่หรือเปล่านะครับ นี่ฮะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เห็นเลยครับว่าธนาคารเองตอนนี้ปรับตัวกันทุกหย่อมย่าไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศกันนะครับ